สวัสดีครับ DocKen นะครับ วันนี้ <coughs> อากาศเริ่มเย็นนะครับขอนแก่น วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรองเท้าที่ผมใช้ นะครับ วิ่งสนามล่าสุดนะครับ Hoka เชียงใหม่ ไทยแลนด์นะครับ by UTMB นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมไม่มีช่องนี้ไม่มีสปอนเซอร์อะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ Hoka หรือว่า ร้านที่ผมได้ซื้อรองเท้าคู่นี้มานะครับ ก็คือ Rev Runner นะครับ ผมซื้อมาตอนที่เขาจัดรายการนะครับ ยุคนี้ ข้าวยากหมากแพงนะครับ รอลดราคาครับนะฮะรองเท้าที่ผมใช้นะครับ <coughs> ตอนนั้น ลดราคาผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่า ถือว่าคุ้มมากครับนะฮะ <coughs> ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของของราคาเดิมนะฮะก็เป็นรองเท้ารุ่นเก่าแล้วนะครับ Hoka Tecton X ครับ รองเท้าคู่นี้นะครับน่าจะมีรีวิวกันไปบ้างแล้วนะครับ ช่องใหญ่ๆนะครับ ของผมก็คือเอ่อช่วงหลังนี้น้องๆก็ถามนะครับในสนามนะฮะไม่ไม่ได้รีวิวรองเท้าหรือ เอ่อ ต้องเรียนตามตรงนะครับ ผมไม่ได้วิ่งคือหลังจากที่ไปวิ่งอันตราเนี่ยนะครับรองเท้าเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ใช้ เพราะส่วนใหญ่ผมก็ใช้ แตะวิ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณเวนะครับที่ที่ส่ง วิ่งนะครับ แต่ละคู่มามาให้ ทดลองแล้วก็ได้ลองใช้จริงในสนามนะครับ เพราะฉะนั้น อันตราวิ่งยาวนะครับนะฮะ ร้อยเค ถนนเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าวิ่งแต่เนี่ยมันสบายกว่าครับ เพราะว่าใส่รองเท้าแล้วเนี่ยนะครับ คือ วิ่งไปนานๆเนี่ยเท้าเราจะ ขยายเนาะเพราะฉะนั้น อย่างผมเนี่ย สิบเอ็ด ครึ่ง ยู เอส นะครับหรือ สิบสอง เนี่ยนะครับพอ วิ่งไปนานๆเนี่ยนะครับ มันจะบีบรัดมากๆ ก็เลยเปลี่ยนเป็นแตะแล้วรู้สึกว่าสบายขึ้นนะครับ เล็บไม่ม่วงนะครับ เอ่อ ก็ นี่แหละครับ สาเหตุที่ไม่ได้ไม่ได้อ่า ไม่ได้รีวิวเลยนะฮะเพราะว่า ผมใช้แตะวิ่งนะครับ แล้วผมไม่ได้ไม่ได้เอ่อ ว่าง่ายคือไม่อย่างที่บอกนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ ผมก็ ไม่ได้มีโอกาสไปลองรองเท้าอย่าง super shoe เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ที่จะมาวิ่ง วิ่งระยะยาว ultra นะครับ เพราะว่าอย่างซ้อมยาวผมก็ก็แตะนะครับ ก็อ้าว ไปไกลละ กลับมาที่ Hoka Tecton นะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าเทรล รุ่นแรกของ Hoka ที่ ใช้แผ่นคาร์บอนนะครับ Tecton เหมือนกับ แผ่นเทคโตนิกหรือเปล่านะครับ แผ่นที่อยู่ ใต้ผิวโลกนะฮะที่เนี่ยเวลาแผ่นดินไหวเนี่ยก็คือแผ่นเทคโทนิกเนี่ยมันเคลื่อน เป็นลักษณะอย่างนี้หรือเปล่านะครับเขาพยายามสื่ออย่างนี้หรือไม่นะครับ Hoka นะครับนำเสนอ Tecton นะครับ X นะครับรองเท้าเทรลคาร์บอนแรก จากค่าย Hoka นะครับ ผมได้รองเท้าคู่นี้มานะครับก็ซ้อมเอ่อ วิ่งทั้งเทรลวิ่งทั้งถนนนะครับเทรลก็จะไป วิ่ง บนบนคือจริงๆก็เป็นเทรลคือลักษณะถนนเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นซ้อมภูเขาอะนะครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับซ้อม downhill นะครับระยะสั้นๆครับแปดร้อยเมตร downhill แล้วก็ขึ้น นะครับ แล้วก็วิ่งถนนนะครับ อรอบสนามในขอนแก่นเนี่ยนะครับ ทดสอบวิ่งดูแล้วก็มีผสมลงไปสนามหญ้าบ้างนะครับ เป็นรองเท้าที่ถือว่า ใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะแล้วก็ หลังจากที่ใช้มาเนี่ยนะครับคือผ่านการใช้งานมาเนี่ยก็ ห้าสิบห้ากิโลที่วิ่งที่เชียงใหม่มานะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย ช่วงซ้อมเนี่ย ไปหลายร้อยกิโลครับนะฮะบอกได้เลยว่า ใช้ได้ดีนะครับ คุ้มครับกับราคาที่ได้มานะฮะ รองเท้าคู่นี้นะครับ น้ำหนักนะฮะ เบานะฮะรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย จะต่ำกว่าสามร้อยกรัมนะนะครับต่ำกว่านะ นะครับ หรืออาจจะสามร้อยนิดๆนะครับถือว่าโอเคเลยนะสำหรับรองเท้าเทรลนะครับ เหมาะกับใครรองเท้าคู่นี้ นะครับ เดี๋ยวมาฟังกัน สำหรับใครที่กำลังมองหารองเท้าเทรลนะครับแล้วก็ เอ่อเป็นรองเท้าคาร์บอนนะครับ ถึงแม้ว่ารุ่นนี้นะครับจะเก่าแล้วนะครับ Tecton X เนี่ยนะครับ ก็สองปีแล้วนะ ตอนนี้ก็มี Tecton สอง Tecton สาม นะครับ เทคโนโลยีคงไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกนะฮะ บอกได้เลยว่าใส่สบาย เพราะว่าพอดีเท้านะครับ เหมาะกับ เท้าทุกๆรูปแบบคือ สอง อี น่าจะใส่ได้นะ เพราะว่าผม เท้าผมเนี่ยเกือบ สอง อี นะครับ แล้วผมใส่วิ่งมาเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ วิ่งเนี่ยห้าสิบกิโล ไม่มีปัญหาครับ โดยเฉพาะเวลา downhill มานะครับ เล็บไม่ม่วงนะนะครับ เล็บไม่ม่วง เอ่อแล้วก็ลุยน้ำเนี่ยนะครับ สบายครับ เดิน ลุยน้ำเสร็จเนี่ยเดินสักกิโลนึงนะฮะเอ่อก็ระบายน้ำมันก็ระบายออก upper เป็น mesh นะครับ มันก็ระบายออกทางรูนั่นนะครับ แล้วก็ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อน เพราะว่าวันนั้นวิ่งเนี่ยนะครับ มีทั้งมีทั้งอากาศเย็นที่วิ่งในในในป่าเขานะครับ แล้วพอออกมานะครับปิ้งย่างเนี่ยนะครับ ก็ระบายดีไม่ไม่ร้อนนะครับ เอ่อไม่บีบรัดนะครับ เชือกให้มาก็พอดีครับนะฮะ ล็อกดาวน์ดีนะฮะตรงบริเวณข้อเท้า พอดีครับ heel counter heel cup นะครับล็อกดีมากเวลาเข้าโค้งนะฮะ downhill เข้าโค้ง นะครับ เอ่อ หลัก นะฮะ outsole เนี่ยหลักก็ประมาณสามมิลนะฮะสามมิล แล้วก็ เอ่อ เป็นเทคโนโลยีของ Vibram นะครับเป็น Vibram นะฮะ outsole เขาเนี่ยนะครับ เอ่อเกาะดีครับแต่ เอ่อ เดี๋ยวจะมาว่ากันข้อดีข้อเสียนะฮะแต่รองเท้าคู่นี้เหมาะนะครับกับทุกๆนักวิ่งทุกๆ wave เลยก็ว่าได้นะฮะ Elite เราก็เห็นมาแล้วนะครับ ครั้งแรกที่ผมเห็น คู่นี้ก็จิมวอมสลีย์วอมสลีย์นะครับ ใช้วิ่ง ultra trail มองบลองนะครับที่ ที่ชาโมนีนะครับ ปีนู้นเลยต้องย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็ เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ แล้วก็ ใครที่กำลังมองหารองเท้าไว้อาจจะเป็น daily lifestyle ก็ได้ครับ เดิน ทำงานนะฮะอย่างพี่ๆทำงานอย่างวิศวะนะครับไซต์งานเนี่ยนะครับ ใช้ได้นะครับนะฮะนะครับ หรือไปเดิน hiking นะครับ ก็ดี นะฮะส่วนนักวิ่งเทรลนะครับ เอาไว้ซ้อมนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เป็นรองเท้าที่ น่าใช้ครับ สำหรับนักวิ่งเทรลนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง พื้นถนนนะครับ พื้น ดิน เปียกไม่ไม่มากนะครับ แล้วก็ พื้นพื้นดินหรือกรวดนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ทางเรียบนะ นะครับ แล้วก็ การเอาไว้ใช้ซ้อมระยะสั้นๆนะครับ ไว้ทำความเร็วได้นะครับ เป็นรองเท้าที่บอกได้เลยว่า stability ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องของ support นะฮะถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ถ้าวิ่งอย่างโดยเฉพาะ downhill ลงมาเนี่ยนะครับ จะรู้เลยฮะจะให้ความรู้สึกเลยนะครับ ความเร็วเนี่ย เเวลาลงเท้าลงมาเนี่ยจะรู้เลยว่า คาร์บอนทำงานนะครับ และแผ่นคาร์บอนรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็เป็นลักษณะ ทำงานร่วมกันนะฮะจะมีสองแผ่นด้วยกันนะครับ วางคู่กันคู่ขนานกันเลยนะครับ ก็ที่เขาเรียกว่า Tecton นะฮะ Tectonic ก็คือเนี่ยแหละครับ วิ่งช่วงแรกๆก็ พอไปนึกถึงสรีระ ของของรองเท้าเนี่ยนะครับ เราก็จะระแวงนิดนึงนะ เพราะว่าเราจะคุ้นเคยกับแผ่นคาร์บอนที่ เป็นแผ่นยาวเลยนะแล้วลักษณะเหมือนเหมือนรูปช้อน ที่ที่ มี เชิดขึ้นข้างหน้านะครับ แต่ อันนี้จะเป็นแผ่นคู่นะครับ ตามตามรูปเนี่ยนะครับ แต่ก็โอเคนะฮะพอวิ่งเร็วเนี่ยเดี๋ยวบอกได้เลยว่าเราได้ความรู้สึกของคาร์บอนและทำงานได้ดีมากเลย ช่วยได้เยอะเลยครับ เวลา downhill ลงมานะครับ แต่ไม่ใช่เหมาะกับ เทคนิค รองเท้าคู่นี้ไม่เหมาะกับใครนะครับ ถ้าใครต้องการจะทำ พี บี ผมว่ารองเท้าคู่นี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เเทียบกับหลาย ๆ รุ่นนะฮะก็ของ Hoka แม้กระทั่งของ Hoka เองนะฮะ Speed Ghost เนี่ยนะครับ คู่นี้ Speed Ghost จะจะเรียวจะเพียวกว่านะถึงแม้ว่าน้ำหนักเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าคู่นี้จะเบากว่า Speed Ghost นะ แต่ว่า เรื่องของความสปอร์ตอะนะครับ คู่นี้ให้ความมั่นคง มากกว่าที่จะเป็นสปอร์ตมากกว่าที่จะทำความเร็ว นะครับ แล้วก็เรื่องของแผ่นคาร์บอนเนี่ยที่ทำงาน แบบ แยกกันนะครับ เวลา downhill เนี่ยเราจะรู้สึกเลยอะว่าเหมือนกับมัน มันเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนไม่ balance กันอะนะครับใช้ความรู้ตอน ตอนไปซ้อมเนี่ยนะครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยนะครับ ที่พระเราเรียกกันพระใหญ่เนาะ downhill ลงมาเนี่ยนะครับ จะรู้เลยว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะแบบ รองเท้าเหมือนมันโยบโยบยังไงไม่รู้มันบอกไม่ถูกนะครับ แต่รู้เลยว่าเออมันมีมันมีแบบคาร์บอนสปริงอยู่นะเด้ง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 ลงมาเนี่ย แล้วโค้งซ้ายโค้งขวาเนี่ยมันจะแบบเหมือนกับเราจะล้มอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ใช้เวลานิดนึงนะครับ กว่าจะกว่าจะทำความเคยชินกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ในส่วนตัวนะคิดว่า ในสาย elite เนี่ยอาจจะอาจจะไม่ชอบนะนะครับ เพราะว่า มันมัน อาจจะ ด้วยความรู้สึกนะนะครับ เรื่องของแผ่นคาร์บอน แล้วก็เรื่องของ เอ่อใครที่ ต้องการ ความเร็ว นะครับ รองเท้าคู่นี้เนื่องจากว่า มันมัน เอ่อ เรียกว่าอะไร midsole มันค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะอาจจะ ไม่ไม่ ไม่เหมาะเท่าไหร่กับการที่จะทำความเร็วนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ส่วนตัว เป็นรองเท้าที่คือผมเนี่ยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปชิวๆนะฮะช่วงไหนที่ผมทำความเร็วได้ผมก็ทำนะครับ แล้วรองเท้าคู่นี้ก็ตอบสนองดีนะครับก็ นะฮะรองเท้าคู่นี้ไม่เหมาะเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครนะครับ อ่า เสริมนิดนึงนะครับรองเท้าคู่นี้นะฮะเหมาะกับนักวิ่งที่อ้าวนะครับไซส์ยุโรปอย่างผมเนี่ยนะครับ เหมาะเลยนะฮะ big size นะครับ support รองรับดีครับนะฮะเหยียบ คือพื้น outsole Vibram นะครับแล้วก็โฟมของเขาเนี่ยนะครับเวลาเรา downhill ลงมาหรือเจอหินนะครับ ไม่ใช่หินลอยนะแต่เป็นหินเนี่ยนะครับเราเหยียบลงไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มี plate อะไรที่ช่วย รับแรงรับแรงกระแทกเนี่ยแต่โฟมอันเนี้ยผมผมเนี่ยจาก downhill ลงมาที่ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับหินเจอหินเนี่ยเออดีนะรองรับดีนะครับแล้วก็ ให้ให้ความมั่นคง stability เนี่ยดีมากๆเลยนะครับบวกกับ support ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้อย่างที่บอกครับเหมาะกับทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะ Tecton หนึ่งเนี่ยนะครับถ้าหาได้นะนะครับผมว่า ด้วยราคาที่ที่ได้มาเนี่ยถือว่าคุ้มมากเลยนะครับแล้วยุคนี้ นะฮะไม่จำเป็นจะต้องไป ตามเทรนด์นะครับเราก็ เท่าเอาเท่าที่ได้ดีกว่านะ สุดท้ายนะครับ มาว่ากันด้วยเรื่องของข้อดีข้อเสียของรองเท้าคู่นี้นะครับ เอาข้อเสียก่อนก็แล้วกัน ข้อเสียก็คือ อ่ะราคา ถ้าพูดถึงถ้าเราจะ ถอยมาเนี่ยนะครับ อย่างตอนนี้ Tecton X สามเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ราคาอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดพันมั้ง แปดพัน นะครับประมาณนี้นะอันนี้อันนี้ เท่าที่ผมทราบมานะตั้งแต่ตอนแรกเลย ผมไม่ได้ทราบอัปเดตล่าสุดนะครับ Tecton สอง ประมาณหก หก เจ็ดพันนะครับ แต่คู่นี้ถ้าหาได้เนี่ยนะครับผมจำไม่ผิดนะน่าประมาณ สองพัน กว่าบาทนะที่ผมได้มาเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย ไม่ไม่เกิน สามพัน นะครับแล้วก็ นอกจากคู่นี้และสีนี้แล้วนะครับผมก็ สีนี้ด้วยครับ นะฮะ ยู เอส สิบสอง นะครับไม่ได้อะไรจาก Left Runner นะแต่ช่วงที่เขาลดราคานะครับก็เลยรีบจัดมาเลยครับนะฮะ นะครับสองสีด้วยกันนะครับสี โอ จี กับสีส้มนะครับ เอ่ออ่ะนะฮะข้อเสียนะครับก็คือราคานะครับ ค่อนข้างจะแพงค่อนข้างจะแรงไปนิดนึงนะครับสำหรับ เทรลนะเพราะว่า เทรลนี่นะ รายการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อละลายซับพอสมควรนะนะครับอุปกรณ์อุปกรณ์เยอะอุปกรณ์เยอะนะครับเทรลนะครับ ข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือ ไม่เหมาะนะครับรองเท้าคู่นี้ไม่เหมาะกับเอ่อ terrain ที่เป็น technical นะครับ เอ่อหลักสามมิลนะครับ เอ่อช่วงสุดท้ายของของเชียงใหม่เนี่ยมันเป็น downhill ยาวเลยเจ็ดกิโลได้มั้ง เอ่อแล้วเป็นเป็น technical ล้วนๆเลยแล้วเป็นหินลอยเอ่อดินที่ร่วนนะครับอืม มันมัน ลื่นฮะ เอาไม่อยู่จริงๆนะครับต้องค่อยๆลงเลย นะครับเอ่อถ้า จะให้ดีนะครับใครที่มองหารองเท้าที่ เหมาะกับ technical เนี่ยก็คงต้องไปลอง search ดูนะครับว่ารองเท้า technical นะฮะถ้าจะให้ผมนึกถึงตอนนี้ technical ที่ดีนะฮะแต่ผมยังไม่ได้ลองนะเอ่อก็คือ Topo Athletic นะอันนี้ไม่ได้จากอะไรจาก Topo นะพูดนะครับเอ่อ นะฮะช่วยเขานะฮะเอ่อ Topo Athletic นะครับอันนี้จากเอ่อ รุ่นพี่นะครับหลายคนที่ใช้แล้วก็ผมไปเจอนักวิ่งฮ่องกง ที่ใช้กันนะฮะในฮ่องกงร้อยนะครับเขาก็บอกว่า ตัวเนี้ยช่วยได้ดีนะครับเพราะว่าฮ่องกงเนี่ยมันมันหลากหลายครับนะฮะสนามฮ่องกงเทรลร้อยเนี่ยนะครับ ก็เท่าที่นึกได้นะนะครับของ Hoka ผมนึกไม่ออกนะว่ามีตัวไหนนะครับที่เป็น technical อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นของเอ่ออีกค่ายหนึ่งก็คือของเอ่อ เอ่อ La Sportiva นะครับ นะเดี๋ยวผมมีคู่หนึ่งนะครับ La Sportiva เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับนะฮะช่วงนี้มีเวลานะครับปิดฤดูกาลแล้วครับไม่ได้ซ้อมนะครับก็จะได้มาคุยกัน หลายๆคลิปนะฮะหน่อยก่อนปีใหม่ ข้อเสียอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ผมเจอนะฮะก็คือเอ่อ หิน นะครับหินกรวดเล็กๆเนี่ยนะครับ ผมไม่ทราบว่าเข้าไปได้ยังไงนะฮะไม่รู้ว่าเข้าไปตรงรูไหน นะครับ พยายาม อาจจะเป็น ช่วง ช่วงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าบอกได้เลยว่าตรงข้อเท้าเนี่ยไม่มีทางเลยเพราะว่าล็อกล็อกดีมากครับนะฮะกระชับมากเลยตรงตรงบริเวณ heel collar นะครับ heel counter เนี่ยนะครับ ล็อกดีมากแต่ผมว่าน่าจะเป็นแถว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 เนี่ยครับน่าจะเป็นรูเชือกเนี่ยตรงตรงดีไซน์เนี่ยนะครับนะอาจจะเข้าไป นะฮะ ตอนตอน นั่นแหละมีมีสองสามช่วงด้วยกันนะครับแต่พอดีผมอยู่ใกล้ ซี พี ก็จังหวะก็เลยได้ได้ถอดแล้วก็เปลี่ยนมัน เอ่อเอาหินมันออกมานะครับเข้าไปเข้าไปพอสมควรเหมือนกันนะฮะหินกรวดๆเล็กๆกันนะครับนะฮะ ก็นี่แหละครับนะฮะข้อเสียของรองเท้าคู่นี้นะครับก็คือหนึ่งราคาแพงนะครับ สองก็คืออาจจะไม่เหมาะสำหรับเทคนิคอลนะฮะสนามที่เป็นเทคนิคอลนะครับ ในในความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะจากประสบการณ์ที่เจอมานะครับ แล้วก็ เรื่องของการที่ หินมันเข้าไปนะครับ ไม่รู้เข้าไปทางไหนแต่ว่าน่าจะเป็นเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นทางนั้นแหละครับนะฮะ ก็หลักๆเนี่ยสาม สามข้อนะครับ ข้อเสียของรองเท้าคู่นี้นะครับ ข้อดีของรองเท้าคู่นี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือแผ่นคาร์บอนนะฮะ แน่นอนครับช่วยเรื่องของ เวลา downhill หรือแม้กระทั่งทางเรียบเนี่ยนะครับ วิ่ง pace เร็วเนี่ยได้รับการตอบสนองอย่างดีครับนะฮะนุ่มดีดเด้งครับมาครบครับ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง downhill ทางเรียบๆนะที่ไม่ใช่ technical นะครับจะรู้เลยว่า โอ้รองเท้าคู่นี้เป็นมิตรกับเราจริงๆนะครับ นะฮะข้อดีกันก็คือ true to size นะครับก็คือใส่พอดีครับรองเท้าคู่นี้ตามไซส์เลยนะครับของ Hoka นะครับซึ่งแปลกนะครับ บางรุ่นเนี่ย ผมใส่แล้วผมจะมีปัญหา ตรงตรง ด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านในนะฮะด้านข้างด้านในเนี่ยทั้งสองข้างนะครับจะจะร้อนและพองนะครับแต่คู่นี้ไม่มีปัญหาเลยครับแล้วก็ใส่ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับจบนะฮะจบสนามนะครับ unofficial นะครับ เอ่อ รองเท้าคู่นี้บอกได้เลยว่ามั่นคง stable มากเลยนะครับ downhill ลงมานะครับไม่ว่าจะถนนหรือเทรลนะครับที่ไม่ใช่ technical ถึงแม้ว่าอ่ะลุย technical เล็กน้อย โอเค ให้ความมั่นคงครับมั่นใจว่าเราจะไม่เอ่อ เรียกว่าอะไรครับเขาจะไม่เป็นภาระกับเราแล้วเราก็จะไม่มีปัญหานะครับเว้นแต่เป็น technical จัดๆนะครับ คู่นี้อาจจะนะฮะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับไม่ใช่ทางเลือกของเรานะครับ เป็นรองเท้าเทรลที่เบานะเมื่อเทียบกับรองเท้าเทรลคู่อื่นที่ผมมีนะครับ เเดี๋ยวไว้จะมา เล่าอีกคู่หนึ่งที่ผมใช้นะครับ คู่หนึ่งก่อนหน้านี้ผมผม ระบายของออกไปแล้วนะครับทีแรกว่าจะมารีวิวก็คือ Altra Olympus นะครับคู่นั้นหนักมากๆตอนนั้นแบบโอ้ big size เลยคู่นั้นนะครับ ปล่อยไปแล้วครับนะฮะ ข้อดีการนึงนะครับ Cushioning นะครับ แล้วก็ support ดีนะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับ Hoka Tecton X นะครับ เเรื่องของ ถ้า อยากจะใช้ความเร็วนะครับอย่างที่บอกครับจิมวอมสลีย์ใช้มาแล้วนะครับ นะฮะ elite หนึ่งในคือ top ห้าของโลกนะฮะ นักวิ่งเทรลใช้เนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่า ใครอยากจะทำความเร็วก็ได้ครับคู่นี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็อยู่กับพรรษาอยู่กับการซ้อมการประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับรองเท้ามันเป็นแค่ตัวช่วยนะครับ ถ้าเราซ้อมไม่ถึงเราซ้อมไม่ดี base เราไม่ดี เราก็ รองเท้ามันก็ช่วยอะไรเราไม่ได้นะครับนะฮะ เรื่องของ <coughs> traction นะครับ traction คู่นี้นะครับ ผมใช้คู่นี้ สีนี้ วิ่ง มูเซอร์ร้อย traction โอเคนะ แต่สนามณวันนั้นเนี่ย ยอมรับเลยครับ เจอ ซูลิกเนาะ พายุที่เข้ายอมเลยครับ คือต่อให้รองเท้าดีขนาดไหน ถ้าใครไปดูคลิปนะที่ผมบอกบนนะ <laughs> ข้างบนเนี่ย โอ้ต่อให้รองเท้าดีขนาดไหนเนี่ย เอาไม่อยู่ครับ เป็นเลนเลยนะฮะนะครับ คือไม่ใช่แบบเละเละจริงๆนะครับ ข้างบนนะครับ เอ่อเอาไม่อยู่ แต่ จุดที่ เปียกแต่ไม่ถึงกับเป็นโคลนเละเนี่ย ใช้ได้ครับ ใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ ชอบจริงๆเลยนะครับ คู่นี้พอได้มาปุ๊บเนี่ย เอาออกไปลองวิ่งเบาๆ แล้วก็downhill เลยเนี่ย บอกได้เลยว่าดีมากๆครับ ไม่ต้อง break in นะครับ ไม่ต้อง break in รองเท้าคู่นี้นะครับ คือใส่ปุ๊บแล้วไปได้เลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมว่า จากราคาที่ผมได้มานะ ตอน ที่เขาลดราคานะครับ แล้วก็ Rev Runner ผมมีออนไลน์ดูในช็อปออนไลน์เขาเนี่ยนะครับ ก็จะติดตามอยู่ เขาจะมีเด้งขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนี่แหละครับ ช่วงไหนที่ลงแล้วแบบเราคิดว่าโอ้สุดๆแล้วเนี่ย รีบจัดเลยนะฮะ อันนี้อย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ได้อะไรจาก Hoka แล้วก็ทาง Rev Runner นะครับ อันนี้ผมมาพูด จากประสบการณ์นะฮะ อยากจะแชร์นะครับ รองเท้าที่ผมใช้วิ่งนะครับ เทรล Hoka เชียงใหม่ Thailand by UTMB สนามล่าสุดเนี่ยนะครับมงห้าสิบนะฮะ จบนะครับ แล้วก็ ไม่เจ็บด้วยนะฮะ แล้วก็เท้าไม่พองด้วยนะครับ พันเทปอย่างดี เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องเทปนะฮะที่ผมใช้นะครับ ว่าให้เพื่อนๆไปลองดูนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องเท้าพองนะครับ ผมเจอคำตอบแล้ว แล้วใครที่เห็นสภาพเท้าผมนะครับ บอกได้เลยว่าเออเทป สองชิ้นนี้เอาอยู่นะครับ วันนี้นะครับก็ Hoka Tecton X หนึ่ง นะครับ ในราคาที่ย่อมเยาวมากๆตอนที่จับมานะครับ ตอนนี้ก็ได้โอ้โหหลายร้อยหลายกิโลแล้วนะครับ ทั้งสองคู่ผมจะสลับสลับกันนะครับ ใช้ซ้อมวิ่งกลัวมันสึกครับไม่ใช่อะไรนะฮะ เพราะว่า คิดว่าคู่ต่อไปก็คงเป็น Tecton นะครับ แต่คงเป็น Tecton เอ่อ สองหรือสามเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวรอรอเขาลดเนาะ เรา ค่อยๆเอ่อ รอใจเย็นๆนะครับ ของดีราคาถูกเดี๋ยวมาแน่นอนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เอ่อไว้เจอกันนะครับ คลิปหน้านะครับ ช่วงนี้อาจจะมา ทีๆหน่อยนะครับ มีเวลาว่างแล้วครับ เพราะว่า เรียนตรงๆนะครับ ซ้อมอันต้านี่ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่หมูหมูเลยครับ เพราะว่าซ้อมทุกวัน ลองรันทุกวันนะครับ เหนื่อยครับ เลยไม่ได้มาคุยนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ซื้อรองเท้าไม่ได้ไม่ได้เนื่องจากไม่ได้ใช้รองเท้า วิ่งเลย นะครับ มีสลับกันเนี่ยเทรลแล้วก็อีแตะที่จะวิ่งอันตรา ก็ เลยไม่ได้มาเล่าให้ฟัง เพราะว่าไม่ได้ใช้พวกนั้นนะครับ เพราะถ้าใช้เนี่ยผมจะ มาแน่นอน แต่ นี่แหละครับ นะฮะก็เรียนให้ทราบสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามกัน ทั้งในสนามแล้วก็ถามกันมาหลังไมค์ว่า จะรีวิวอะไรพวกเนี่ยโดยเฉพาะรองเท้าจีน ผมบอกผมก็มีพูดไปบ้างแล้วนะ แต่ว่าไปดูได้นะครับ จากแต่เป็นรองเท้าของคนอื่นที่เขามา ที่ผมไปสัมภาษณ์ แต่ส่วนตัวถ้าผมไม่ได้ใช้จริง ไม่ได้ใช้เอง นะครับ และอย่างน้อยเนี่ยผมใช้เนี่ยก็คือต้อง break in แล้วก็ถึงร้อยผ่านร้อยกิโลอะนะครับ ถึงจะมาเล่าให้ฟังได้ แต่เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้เลย ก็ขอผ่านไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวกลับลงถนนนะฮะมาราธอน เมื่อไหร่นะครับ ก็จะ ลองหารองเท้าแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง นะครับ วันนี้ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ